ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องบุญส่งแบคโฮครับ นี่ครับ วันนี้อยู่แปลง8ไร่ครับ อย่างเพราะว่าที่ผม ที่เคยบอกว่าระดับขาดฮะตอนนี้ก็แก้แล้วครับ แก้แล้วแก้ระดับแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ช่องนี้ครับ พอเราเนี่ยครับ เราเจาะช่องเข้าไปครับนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับ เรามาอยู่ในช่องแล้วเราเจาะช่องเนี่ยขึ้นไปใส่นู่นนะครับ ใส่ไกลๆนู่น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 ให้ว่าดินใหม่ๆนู่นใส่ไปแล้ว เติมแล้วฮะ เติมแล้วนี่ครับ เห็นพระที่ดำๆเติมแล้ว อีกอันนี้ผมก็จะมาแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าในกรณีที่เราเอาดินเติมเสร็จแล้วนี่ฮะนี่เห็นไหมเราเติมแล้ว ทีนี้พอเราเติมแล้วเนี่ย ดินเก่ากับดินใหม่เนี่ยมันจะแห้งไม่ทันกันทีนี้เวลาเราเติมเนี่ย สมมติว่าแรกๆเราถมไว้เนี่ยแปลงที่เราถมเนี่ยเราทำมาแปดอาทิตย์แล้วดินเริ่มแห้งแทรกเตอร์ปรับได้แล้ว แต่ไอ้ตรงที่เราแก้งานตัวใหม่เนี่ย มันจะแห้งไม่ทัน แล้วเราจะปรับเร็วๆจะเราทำไงก็เนี่ยมีวิธีครับ ถ้าเกิดว่า อันนี้เราพูดถึงว่านะ ถ้าเกิดว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้คิดไม่ทันหรือว่า นึกภาพไม่ออกเนี่ยฮะผมก็จะแนะนำวิธีว่า ให้เราขุดดินข้างล่างครับ เป็นดินข้างล่างครับ ขึ้นมาวางเลยครับ วางทับดินเปียกครับ ให้เราเอาดิน คือดินเปียกที่เราขุดเนี่ย เราอย่าวางให้ถึงให้อย่าเพิ่งรีบวางให้ได้ระดับนะครับ เราเผื่อระดับไว้สัก10 เซน20 เซนแล้วเราก็เอาหน้าดินเนี่ยขึ้นวางครับเนี่ย ตักดินก้นล่างครับดินที่เป็นดินแข็งครับ ขึ้นมาวางครับ เพื่ออะไรเพื่อว่า ในระยะเวลาวันเดียวเนี่ยแทรกเตอร์ได้ขึ้นปรับได้ครับ ถ้าเกิดอย่างนี้วันเดียวปรับได้เลยครับ เพราะว่าดินที่เรามาแก้งานเนี่ย มันจะแห้งไม่ทันกับ ดินที่เราทำไว้ก่อนหน้านู้น ที่ผ่านมา6-7 วันเนี่ย มันจะแห้งไม่ทันนะฮะ ถ้าเกิดเราดินเปียกขึ้นไปมันจะแห้งไม่ทันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีเอาหน้าดินหรือเอาดินชั้นล่างดินแข็งคือหาที่ดินมันค่อนข้างแข็งที่แทรกเตอร์วิ่งผ่านได้ ขึ้นมาปรับไว้เนี่ย งานเราก็จะสามารถปรับ ขึ้นปรับได้เลยนะฮะ เราก็จะย่นระยะเวลาไป ได้นะฮะ ไม่งั้นถ้าเกิดเราเอาดินเปียกขึ้นไว้เหมือนเดิมเนี่ย มันก็จะแห้งไม่ทันเพราะแห้งไม่ทันแทรกเตอร์ก็จะปรับไม่ได้นะครับถ้าปรับไม่ได้แล้วเนี่ยมันเราก็จะส่งงานไม่ได้ จะทำให้เราช้าไปอีกครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เราก็มา ฝากพี่ๆเพื่อนกัน ในงานถมดิน ก็คือว่า ผมก็จะมีงานหลากหลายนะฮะก็จะเป็น <laughs> โคกหนองนาเอ่ยอะไรเอ่ยก็มันงานหลากหลายครับ งานรับดินรับอะไรแต่ก็นี่รับดินเนี่ยจริงๆรถผมแบบมันรถมันเล็กมันจริงๆมันต้องรับดินสักรถ10 ล้อกำลังสวย แต่ว่ามันไม่ได้ครับ เพราะว่าบางที10 ล้อดินมันแพงครับ คือค่าขนส่งมันแพงครับเดี๋ยวนี้ก็ต้องนิยมเป็นรถพ่วงหมดฮะ ก็ไม่เป็นไรครับเราลองทำตอนนี้ว่าทาง10 ล้อก็ต้องเข้าใจเราด้วยครับ รถเล็กเราจะให้รับ รถพ่วงวันหนึ่ง20พ่วง30พ่วงมันเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่โน่นตรงนู้นเราจะมี XM อยู่นะครับ XM ก็ยังช่วยงานเราอยู่ผมก็จะรับแค่ตัวเดียวครับขุดวางไปเรื่อยนี่ฮะ นี่ครับนะ ก็เดี๋ยวคงจะเป็นพรุ่งนี้ปรืนนี้คงจะปรับแล้วครับ อันนี้ก็เอาเทคนิคเล็กน้อยมาฝากพี่ๆเพื่อนกันครับว่า สมมุติว่าเราแก้งานไปแล้วแก้งานเจาะช่องเข้าไปแล้วเอาดินไปเติมแล้วแต่นี้ไอ้ช่องที่เราโหว่อยู่เนี่ย บางทีถ้าเกิดเราบางทีบางท่านลืมหรือไม่ทันได้ฉุกคิด เราเอาดินเปียกใส่โอ้โหนานแห้งนะครับ ถ้าเอาหน้าดินขึ้นนี่ก็แทรกเตอร์ก็สามารถปรับได้เลยนะฮะพอแทรกเตอร์ ก็จอดรออยู่แล้วแทรกเตอร์จะมาแต่เมื่อวานครับมันปรับระดับไม่ได้ครับระดับมันขาดครับคัน XM เขาวางขาดไปเยอะพอสมควร นะฮะอันนี้ก็มาเทคนิคเล็กน้อยพูดกันมาฝากกันครับ เรามี งานอะไรที่มันเป็นพอเป็นเทคนิคพอเป็นประโยชน์พี่เพื่อนผมก็จะเอามาฝากเป็น ช่วงๆเป็นระยะระยะไปนะฮะ ก็ พี่เพื่อนทำงานจะได้เขาเรียกว่า เพิ่มพูนความรู้ไปได้เรื่อย เพราะเทคนิคพวกนี้ก็มันแล้วแต่คนนะฮะแล้วแต่ใครจะทำกันยังไงอะไรยังไง เราก็มีเทคนิคดีก็อยากมาแชร์กันครับนะฮะ อ่ะโอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม